หนึ่งสองสาม โอ้ยลูกสาวไข่มีแห้งเป่าอ้อหนอ
เนื้องัวน้อยครับผมเฮ็ดจังไดกินกระแซบครับมันพลอยดีงัว
โอ้ย ย่างเนื้อคือเป็นตาแซ่บแท้ครับน้าโอครับ
จั่ว หวานเอ
นี้่
ยของหวาน
ตำอะไรซื้อมาอยากลองแท้ครับ
แต่แซ่บแต่ตำ สิ้นตำสิ้นแซ่บ
ของหวานของหวานครับ
ของหวานครับ
จุแจวผมอีกนะครับ มาครับพี่น้อง งัวกันเลยเสือพร้อม
ครับ
หายากเลยครับเจ้าของเคียงมาซอยฟักพร้อม
นี่ ตอนนี้ไหมครับ เจ้าของเคียง
การันตีคุณภาพสดใหม่แน่นอนครับ
ครับผม
ขายพร้อมมาฟักซอยพร้อม
ส้นเสือครับผม
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. แม่ตู้จากอีสานบ้านดงน้อยนะครับ Happy birthday to you. เอาอีกรอบ Happy birthday to you.
เอารถจุดไฟนะพ่อ พ่อจุดไฟนะพ่อ ไปไปจุดไฟให้ไปดูนะ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. เย้ อวยพรบ่ครับแม่ตู้อวยพรให้หลานสาวบ่ ปู่กับย่าหลานสาว อวยพรไหมอวยพรไหม อ่าอวยพรหน่อย หนึ่งสองสาม โอ้ยลูกสาวไข่มีแห้งเป่าอ้อหนอ เอาหนึ่งสองสามไม่เห็นปากน้อยแท้อ้าวตบมือ อ่าขอให้ลูกสาววันนี้มีสุขภาพแข็งแรงเป็นเด็กดีของพ่อของแม่ต่อไปเข้าโรงเรียนก็ให้เรียนหนังสือเก่งๆนะจ๊ะนะจ๊ะ Happy birthday to you อันนี้อันนี้ของพ่อต้นเด้ออันนี้ของพ่อต้นเด้อ อ่านี่
ขอบคุณครับ
จ้า จ้า
แล้วฮอดกระโปรงจ้า <laughs>
ยิ้มหน่อยยิ้มชิ้นหน่อยนะ
สุขสันต์วันเกิดน้องมะลิเค้กจากปู่กับย่าครับผม เห็นไหมคะ น้องมะลิจ้าอร่อยไหมจ้า เยี่ยมเยี่ยม <laughs>
จ้าสวัสดีจ้าแม่ตู้มาห่อข้าวต้มบ้านพ่อน้อยซอยเดิมเด้อจ้ามาเนี่ยมาเอาบุญนำกันเด้อพี่น้องแฟนคลับสมองสะบอนนั่นล่ะ
นี่ก็ยายทวดครับผม ห่อข้าวต้มครับผม ข้าวต้มนี่เป็นข้าวต้มผัดครับผมนี่ครับ นี่ครับ ห่อข้าวต้ม อันนี้เขาเอิ้นว่าข้าวต้มหยังเหรอครับยายพรครับ
เขาเรียกว่าห่อข้าวต้มบ้านนอกไอ้นี่
นี่ครับข้าวต้มใส่
ข้าวต้มเป็นอะไรข้าวต้มผัดข้าวต้มผัด
อ๋อห่อข้าวต้มผัด อ๋อครับครับ
ข้าวต้มผัด
ใส่ใส่ถั่วเหลืองครับผม สวัสดีครับ นี่ครับ นี่แหละครับ ผู้เป็นผู้ปรุงไอ้ใส่ข้าวต้มครับผมนี่ครับ <laughs> ข้าวต้มผัดครับผม นี่ครับ กำลังเคี่ยวกะทิครับนี่ครับ รสชาติแซ่บนัวหวานนำ หวานมัน <laughs> ทางนี้พี่นิดครับผม เป๊กแล้วบ่ครับ พี่นิดครับ อ๋อ <laughs> ครับผม อ่าหนึ่งหนึ่งเขาครับหนึ่งเขาครับผม นี่ครับ แกงหน่อไม้ครับผม แกงแหนงหน่อไม้งามๆจากจากแง่สำริดครับผม
ว่าเป็นดวงบุญธาตุหลวงเป็นเพียงกาย สาวกระโปรงเหียน มาเวียนเทียนด้วยหัวใจ เรามานิดน้ำเชื่อนชาง ใจน้องใจอาย อย่าได้ลืมเพื่อน ถูกใจเทียนดวงน้อยในงานธาตุหลวง หากแม้ มาสังเว้าเอาน้ำตามาจม
สวยงาม แกงหน่อไม้ ยายโอยสุดซอย
เจอคำเว้าเปรียบเลยขึ้นคาน
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านพ่อน้อยไปกวนมีดไว้ว่าละฟักเนื้อมือแรงครับ เตรียมฟักเนื้อไว้ให้พี่น้องก้อยกินมื้อเช้าครับเพิ่นละมาทำบุญตักบาตร อยู่บ้านพ่อน้อยซอยเดิมนี่แหละครับ อ่ะจังข้ามมาซอยจุน้ำเดียวอีกนะครับมื้อแรงก็ได้
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดี
น้องมะลิกินข้าวเสร็จแล้วจ้า
กินข้าวเสร็จแล้วจ้า วันนี้จะให้แม่ไปอาบน้ำให้ค่ะ ใช่ไหมอาบน้ำกับใครคะ อาบน้ำกับแม่จ๋า
<chuckles> จ้า
แก้มแม่จ๋าก่อนแก้มแม่จ๋า
นี่ครับผม ไอ้ยินพ่อน้องจอมกำลังเตรียมสถานที่ไว้ถ้าฟักซีนครับ นี่ครับ ฟักซีน ซอยจุครับ ทางนี้เห็นอย่างน้อครับ
ย่างเนื้อครับมื้อนี้
โอ้ย่างย่างเนื้อบ่ครับไอ้ม่วนครับ
รอบแรงครับ ย่างเนื้องัวน้อยครับผมเฮ็ดจังไดกินกะแซ่บครับมันพลอยดีงัวน้อย
ครับ
กินเบิดมื้อมื้อนี้เนื้อ
<laughs> มื้ออื่นก็ได้กินปลาดอกครับไอ้ม่วนครับ
มื้อนี้กินปลาอยู่บ่ครับโอ้ได้การบ่ได้
ครับ <chuckles> มื้ออื่นมีนึ่งปลาจ้ำแจ่วครับผม
แต่ว่ากินบ่ได้ก็แซ่บบ่ผิดหวังครับ
ครับ
พลอยดีขนาด นั่นน่ะเดี๋ยวขีบ
ทางนี้ก็น้าโอครับผม
โอ้ยอันนี้ อันนี้ อันนี้ยิ่งน่าอร่อยเนี่ยดูสีสิ
อืม
โอ้ มีฮอดปลาทูนำพร้อมบ่ครับ
เอ้ย
ทะเลกระบก
มันปลาทูพอหน่อยไปตึกแหมาบ่
<chuckles> ทางนี้แม่ปางกำลังสิเตรียมของหวานครับ
สวัสดีค่ะ
เตรียมกะทิไว้ท่าเฮ็ดของของหวานบ่ครับ แม่ครับ
เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นลูก
อ๋อน้ำข้าวปุ้น
นี่ดิ
โอ้ นี่ครับ
เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นชูพี่น้องสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดียามแลงครับผม
ยังไม่ทันได้เมื่อเฮิรนอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
<laughs> โอ้ ทีมงานคุณภาพอีหลีครับผม โอ้ ขอบคุณหลาย ๆ ครับผมนี่ครับป้าโอย
โอ้ย โบนัสต้องมา
<laughs> จัดให้จุกๆ <laughs>
ได้โบนัสอยู่บ่เนาะ จ้างหมอลำแล้วบ่ได้โบนัสหรอก
ได้แต่
อันฟ้อนหมอลำบ่เนาะ ได้ได้ได้
<chuckles> ครับผม ป๊าด เบิ่งครับพี่น้องครับผม หวายครับ อลังการงานสร้างคักขนาดเลยครับ
เขาเรียกว่าอะไร
นี่ครับ ทางนี้พี่นิด
เอาหวัดดีเด้อค่ะกำลังหนึ่งัเข่าอยู่ค่ะ
คร บ กำลังนึ่งข้าว ห่อห่อข้าวครับผม
ห่อใส่ ห่อเข่า ห่อเข่าเส้นกระดาษนี่ยัง
ครับ นี่ครับ ทางนี้ ยายเภา เจ๊น้อย แล้วก็เฮียรันก็มาช่วยครับผม นี่ครับ กำลังเด็ดผักกันอยู่ครับผม ป้าแสง แม่แม็กครับ นี่ครับ
ดีค่ะ
ครับ
ผักอีตู่ค่ะ
นึกว่าหวัดดีแขกหวัดดีกล้อง ซานผัน
นี่ครับผม
เอาไว้ลงก็ได้พี่น้องเอ้ย ต้มต้มซะก่อน
อ๋อ เราสิต้มหวายไว้บ่ครับ แม่ครับ
แม่น
อ๋อ
นั่นน่ะไก่เฮาอยู่หั่นถ้าเอาไปสับซะลูก
ครับ โอ้ย ย่างเนื้อคือเป็นตาแซ่บแท้ครับน้าโอครับ
หอมมากเลยเนี่ย
ป๊าด ย่างเนื้อย่าง
สูตรเลยเนาะ
ย่างเนื้องัวน้อยครับ อันนี้สูตรเป็นสูตรผู้ใดมักนี่ครับ
สายหวานได้อ่อนมาก
อ๋อ <laughs> นี่ครับ
อันนี้สายหวานอันนั้นสายเข้มอันนั้นนะ
อ๋อ ครับผม ใส่ ใส่น้ำตาลนำพร้อมแม่นบ่ครับนี
จ้าใส่น้ำตาลน้ำพ่ร้อม
ทีเด็ดครับผม นี่ นี่เป็น
อันนี้แบบ
สายโบราณครับผม
โบราณบ้านๆครับเกลือ
สายโบราณบ้านบ้าน สายเกลือครับ หอมห่วย ๆ ครับ ย่างเนื้อกินตอนแลงบรรยากาศหนาว ๆ แกล้มเบียร์เนาะครับ
ขาดแต่หนังให้เข้มเด้อ
อ๋อ
จี่หนังเข้มคือสิคักหนาวๆนี่
ย่างเนื้อจำเจียวพีสีสวยเลยค่ะ
พอดีแล้วนี่
อ่ะ
โอ้ อันนี้เนื้อสายหวานเด้อครับผม ตำอะไรซื้อมาอยากลองแท้ครับ
แต่แซ่บแต่ตำ ซิมตำซิมแซ่บ
แต่ละแซ่บเนาะ
โอ๊ย นี่ครับ
โอ้ย แต่แซ่บเลย
เนื้อสายหวานไหมครับ
กับข้าวฮ้อนๆมึงเด้เนาะ
ครับ
เออ แจ่วจุดีๆละเออ
เป็นตะนิ่มอยู่เนื้อ
ครับ
อ่อนดี
อืม ให้ชิมเบิ่งนะครับผม เนื้อสายหวานนี่ครับ
อืม สิเป็นจังใด
ปกติกินแต่สูตรโบราณครับผม นี่ครับ มากินสายหวานนะ
เนี่ยใด
อืม แซ่บครับพี่น้อง
น่า เดี๋ยว
ได้การเลยครับ
ถ้าใช้หวานกับจิ้มกับขมมันจะเป็นยังไง
เอาลองมึงกันนะผู้ใหญ่
อืม
ลองมึงกันนะ
ลอง ลอง ลองครับ อ้ายมนต์ครับ
เบิ่งลองเบิ่งได้เลยครับ
เอาเลย หวานกับขมเข้ากันอำลำ
เอาเอาแบบแบบบ่ทันใส่น้ำจิ้มเบิ่งเนาะ
เป็นจังได
อืมแซ่บไปอีกแบบครับ
หวาน
ลองดูเบิ่งมัน
ห่วยย่างมาใหม่บ่
เอาเอาลอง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 
ย่างใหม่ๆ
พอครับ พอครับ
แซ่บ
ลองเบิ่งครับ
สายหวาน
พ่อครับ
อันจังว่านั่นละอัน
สายหวาน
ไปน้ำกันคือเก่า
อาบน้ำมันก็แล้วพอดี
ไปดำกันคือเก่าบ่
ปาดคือซอยงามแต่ว่า
น่ะ ลอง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  เป็นอะไรจะตำซิมละ
น้องอ่อนเพิ่นย่างมาสู่กิน จังน้อยอย่างไรย่างพวกปี แซ่บคือเก้า สุดยอด
นี่ครับ ทีเด็ดเลยครับ นี่ครับ จัดเลยครับอ้ายอ้นครับ
ของหวานเด้อ
<chuckles> พก
ของหวาน
พกปีครับผม พกปีย่างทาเกลือครับ
ผม จั๊ว หวานเอ
นี้่
ยของหวาน
ให้กิน
โอ้ยตับกวนตับมันคือบ่กินวะอ้น
นี่ครับผม ตอนแลงก็คันจัดงานหยังก็พี่น้องเพิ่นก็สิมา ซอยฟักเนื้อฟักลาบประมาณนี้ล่ะครับ แล้วก็กินข้าวแลงซอยจุ๊ครับ นี่ครับ
เดี๋ยวอัน ปอกเนื้องามๆก่อนเด้อพี่น้อง เพราะว่า อันเมื่อเช้ามันเอาแบบอันลูกทุ่งแบบสีฟ้าๆมันเลยมีท่านได้ปอกครับ นะปอกไว้
พ่อสั่งมาเพิ่มอีกอันพอ
สั่งมาเพิ่มอีกอันชุดต้มนะเอาเบิดโต แล้วก็ชุดก้อยอีกก็คิดว่าประมาณเครื่องโตนี่แหละ
ครับ
ครับคิดว่าเราคือเราพ่อพี่น้องกิน ครับหมู่นี้เนี่ย แกงไก่แกงหวาย
หนึ่งปลา
แล้วก็จะมีป่านึ่งป่ากินกับแจ่วบองแจ่วแมงดามื้ออื่นเด้อพี่น้องได้ชิมรสชาติแซ่บๆมาเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้อยู่เกออยู่ไกลในประเทศต่างประเทศก็ดีมาแซ่บๆน้ำเดียว แล้วก็จะมี ห่วยชุดยำชุดเลยหลายอันหลายอย่างเลยได้ครับ
โอ้หลายอย่างนะครับผม
ข้าวต้มขนมของหวานข้าวปุ้นเหมือนล่ะครับ
ครับ <chuckles>
เออกินข้าวปุ้นกันยากอุตลุดเลยละมื้ออื่นนี่
จัดเต็มระบบเลยครับ
แม่น ทำบุญทำบุญพี่น้องทำบุญ อยู่ดีมีแห้งสุขผู้สุขคนครับถึงท่านผู้ชมพุ่นล่ะครับ
โอ้ยคือปากแดงนะครับผม
ฮะ
คือปากแดง
น้ำบ่อาบหมดมื้อ
<laughs>
ผู้ใดหมากอ้ายบ่
สูตรหวานครับไม่ใช่อ๋ออ๋อ
ว่าเอานี่แจ่วหยังอ้าย แจ่วเปรี้ยวบ่ อ๋อ
มันไม่
คือบอกพี่เซ็นอาหารวะ อืมอืม
อันนี้สูตรแบบแบบใส่เกลือใส่กระเทียมน้ำมัน
เมฆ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  มากินอย่างเนื้อเมฆ
สวัสดีครับ
นี่
ใครน่าจะดีกว่ากันค่ะ
<chuckles> โอ้ย
อืม
อันไหน
อืมถึงจะเขาอยากกินขมหรืออยากกินเปรี้ยวล่ะ
อยากกินขมครับ
นั่นแหละผม
ครับพี่น้องครับ
ตามนี่ขันบ่ได้กินนี่เสียใจ
เอา
ทำยังไง
อย่างเนื้องัวหน่อยพลอยๆครับผม
แบบละลายในปากอ่ะ อ่ะ อ่ะมาแบ่งนี่ก่อน
<chuckles> พี่เชลีนจ้า อุ้ยนี่ครับ
ของหวานของหวาน
ปกปีครับปกปี
นี่ครับผม
ของหวานของหวานครับ
ของหวานครับ สีก็เป็นตะหวานเนี่ย
เอาซีมมานะเด็ก โอ้ย จุแจวผมอีกนะครับ มาครับพี่น้อง
หวานไหมครับไอ้มน
สุดๆครับความหวานโอ้ย
ของหวานครับ โอ้โยนปุ่มโยนปุ่ม
สาวเอ้ยอันว่านกเด้อเขาอายคันแต่เช้าจนหอดคำคันแต่คำจนหอดแจ้งกันนางน้องนั่นนายแน่
ได้ใจขนาด เอาเจียวเขาจะเอาเจียวไปกินครับอย่าง
นางน้องนายแน่
ฮะ
ขอให้มา
สีเขียวเลยครับของหวาน
ว่างไปต่อนกเขาอยู่หัวนา
ขมแม่
นี่ครับผมภาพบรรยากาศ บุญบ้านพ่อน้อยครับ
ครับสีโนรักฟ้ามรอบดึกครับรอบดึก
เนื้อมาเพิ่มครับผม
เนื้อเนื้อครับสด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 ใหม่ๆสดสดใหม่ๆมามาตามมาตามมา
โอเคครับ
อันพอดีเนื้อไม่มาแล้วครับพี่น้องบัดนี้แต่ก็เลยตัวเก่าให้มันแล้วสักก่อน ไม่ไม่เลย
ครับทีมงานฝักเนื้อครับ อันนี้
กสีโนรักฟาร์มคือเก่าแล้วครับพี่น้อง
ครับผม
เดี๋ยวฟักกัน ตัวเมื่อเช้านี้แล้วก่อนแล้วกันตัวไม่มาฟักไหม
นี่แหละครับผม บรรยากาศการฟักเนื้อครับผม นี่
เดี๋ยวเพลงนี้เป็นไอ้สำลีของเรา
ซอยจุเนื้อสดๆใหม่ๆครับผมจากเขียงสีโนรักฟาร์มครับ
มีท่านได้เขียน
มื้อนี้เจ้าของเขียง
อ่ามาครับพี่น้องสวัสดีครับมา
มาเองครับผมนี่ครับ เป็นเกียรติอย่างสูงครับผม
มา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 ครับ พ่อน้อยซอยเดิมนี่สำคัญต้องมาเอา จะคำยังไง
เดี๋ยวละเอาเสือลงให้จุเด้อบัด
แซ่บแซ่บต้องกันพี่น้องครับ
ครับเดี๋ยวพอเราเอาเสือลงให้พี่น้อง
อ่ะ
เสือห้องไห้ครับนี่มันเสือป่าได้
อันนี้มารอบล่าสุดครับตั้ม
อยู่นี่ได้เนาะต้นเนาะ
แม่นครับแม่นกาเลยครับ
เออเอาเดี๋ยวพ่อยืมมีดเด้อ
ครับผม
แล้วพี่น้องได้ซอยจุเสียบ
ไม่ล่าสุดเลยครับนี่ครับ
เสือห้องไห้ <laughs> ซื้องัวก็ได้เสือมาดิครับ
นี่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 
ซื้องัวก็ได้เสือพร้อม
ครับ
ได้ละ
หายากเลยครับเจ้าของเขียงมาซอยฟักพร้อม
ของแท้ของแท้พี่น้องเสือห้องไห้มาเด้อมาซอยจุน้ำเดียวครับ เอาต้นซอยสู่พี่น้องกินเด้อของแซ่บๆเฮานี่
ครับผม
โอ้
โอ้
โอ้ เสืออีกขางอยู่ทางพุ่นครับผม
คือจังมิดคือจังมิดแท้มันออกไปทางบุญมิดปวด
เอาเลยเอาเลย สู่พี่น้องกินแซ่บๆ
นี่ตั้มอันนี้เป็นงัวงัวหน่อยนะบ่ได้ใหญ่หลาย
ที่เด็ด
กินต่อ
ถ้าแม่นบ้านเราก็เอิ้นว่าบักพร้าวครับผม
นี
น่ี่ตอนนี้ไหมครับ
เออ
เสือเน้นๆครับพี่น้องครับ
ประมาณนี้ก่อน นี่ครับพี่น้อง เบิ่งครับ งามๆมันๆเลยครับ
เจ้าของเขียงมาเอง
เจ้าของเชียง
การันตีคุณภาพสดใหม่แน่นอนครับ
ครับผม
มา
ขายพร้อมมาฟักซอยพร้อม ผู้ใดอยากได้เนื้องามๆก็ติดต่อได้เด้อครับสีโนรักฟาร์ม
สุดยอดครับสุดยอดสุดยอด
เสือครับผมเสือ อืมเป็นไงครับเฮียป๋อมครับ
ครับ
กรุบกรุบเลยครับหวานหวานมันมัน
หวาน เอาป้อมหวานของแก้ เอา ครับเด้อเนี่ยครับวันไหนว่ามันหัว ตัวสองคนเนาะ
เอาสดเสือครับมาสดเสือสดเสือสดเสือมาสดเสือสามคนเท่านี้มา
คนเดียวเลย
จูเสือ ส้นเสือครับผม
เสือนะครับมันนี่นะ
ครับเนาะ
นี่ ชี้ไหมตามชี้ไหมชี้ไหม
ครับเดี๋ยวขอ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ลองชิมจากคำนะครับผมเออ
เอา เออนั่นละนั่นละต้นนั่นละ
เสือครับผมเสือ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 
ดินน้ำนับดินน้ำนับ ของแท้ของแท้
มาครับพี่น้องครับผม
เออ
กินซอยจุบานพ่อน้อยซอยเดิมเด้อ
เสือดินเสือดินในปาก
เด้อครับ อืม
เป็นเนื้อติดเสือเปล่าครับผม
ติดเสือครับผม นี่ครับเขาที่แบบเสือแน่เนื้อแน่จังหน่อย
ปะปนบ่ต้น
อ่าครับ
นี่ครับ
สวย เอาพ่อหน่อยเอาแน่เอาแน่ ให้พ่อหน่อย
เดี๋ยวพ่อเรา เอาคำสีน้อยๆอะไรเนาะ
เออนี่
อันนี้ติดติดเสืออ่อนนะพี่น้องเด้อเสืออ่อนๆยังไง
เสือน้อยๆเสือน้อยๆเขาเรียกว่าเสือน้อย
เออเสือเสือน้อยเสืออ่อน
ปึ๊บ
แซ่บพี่น้อง
นี่
อ่า
เนื้อติดเสือครับ
บ่ได้กินเนื้อโดนแล้วมาลองซิมมึงดูนี่
ครับ
หลายปีแล้ว
อ
สุดยอดคืรับผม
มแซ่บ
โอ้มันแซ่บติดใจพี่น้องเลย ขออีกจัก คำคำเด็ดๆเพื่อพี่เพื่อน้องเพื่อเด้อ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนี่ย มาแซ่บๆน้ำพ่อน้อย
ยอดเนาะพ่อเนาะ แซ่บเลย การันตีคุณภาพ เอาเสียงไว้ก่อนเสียงไว้ก่อน
ตึงหอมตึงมันพี่น้อง พี่น้องครับ
ครับผม
แถวเขตอำเภอห้วยพึ่งกุชินาไล่สามขาหน้าขามหน้ามนก็ดีเขาวงหน้าคู่ข้างเคียงเลยละครับสมเด็จก็ดีครับ สนใจที่จะได้เนื้องามๆแซ่บๆเด้อครับ สีโนรักฟาร์มครับต้นไหมกฤษดา ครับคนในเขื่อนลำปาวได้นี่
อ่ามาโยห้วยเพิง
เจอได้แบบเลิศสั่งเพิ่นได้เด้อครับ
ครับ
จะได้เสือโดยตรงก็สั่ง
แมนครับ
จัดคือฮักโค้งนุ่มหรือว่าเนื้อสันเนื้อขาได้หมดครับพี่น้อง ครับก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับแล้วก็ขอบคุณทีมงานที่เพิ่นมาฟักซีนฟักเนื้อซอยนี่ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมมาแซ่บๆเดี๋ยวนะพี่น้องเอ้ย
ขอบคุณครับพี่น้องครับผมนี่ครับ